ปัจจุบันผมทำงานประจำอยู่ ที่บริษัทแห่งหนึ่งครับซ่อมทั่วไปรอบนอกของโรงงานพวกแอร์พวกห้องน้ำชักโครกไฟอะไรพวกนี้ครับผมก็จะดูแลเกี่ยวกับระบบพวกนี้ทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์ผมก็ มาเปิดร้านตัดผม ก็จะรับตัดเป็น แนวแฟชั่นพื้นฐานก็เป็นรองทรงต่ำรองทรงสูงอย่างเงี้ยครับทรงนักเรียนผมตัด120 บาทครับรับตัดเฉพาะผู้ชายของผู้หญิงยังไม่ได้เรียน <laughs> อยากไปเรียนอยู่เหมือนกัน ที่ผมมาทำร้านตัดผมใช่ไหมครับทีแรกผมไม่ได้คิดจะมาทำร้านตัดผมหรอกครับผมคิดแค่ว่าอยากจะมีรายได้เสริมทีนี้ผมก็เลยมาคิดดูว่าเวลาที่เหลือผมสามารถเอา ไปทำอะไรได้บ้างมีคิดหลายอย่างครับทำพวกปลาเผาไหมอย่างเงี้ยไก่ย่างหมูย่างตอนเช้าไหม list step แต่ละ step ว่าใช้อะไรมั่งแล้วก็อะไรมันคือปัญหาแล้วก็ลองมาจบที่ร้านตัดผม ผมเช่าห้องอยู่แล้วก็มันมีพื้นที่เยอะผมก็เลยกั้นครึ่งหนึ่งเป็นส่วนที่นอนแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นส่วนของร้านตัดผมมีเวลาปุ๊บอย่างเลิกงานมาเข้าร้านตัดผมผมเปลี่ยนเสื้อผ้าตัดได้เลยก็เลยเริ่มศึกษาก็พอดีผมโชคดีที่ว่ามีเพื่อนเปิดร้านตัดผมอยู่ช่วยสอนให้เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับ แล้วก็มาได้เปิดช่วงโควิดเริ่มซาลงแรกๆอ่ะมันยากเพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบเส้นผมแบบนี้เรารู้แต่แค่ว่าตอนเรียนเราจะเรียนกับหัวหุ่นใช่ไหมครับเราจะมีหัวหุ่นเราตัดแรงตัดเบาหัวหุ่นไม่เจ็บนี่แต่พอมาเจอกับหัวจริงดันแรง 2-3 ทีลูกค้าก็จะเริ่ม แล้วนะ <laughs> ใช่ไหม มันเป็นอย่างเงี้ยครับ วันอาทิตย์คนจะเยอะมากวันอาทิตย์เนี่ยคิวผมบางทีเต็มตั้งแต่เที่ยงคิวเต็มไปถึง 5 โมงเย็น 6 โมงแล้วอะครับแต่มันก็จะมีเยอะแค่วันอาทิตย์วันเดียว 4-5 หัวก็พอได้ค่ากับข้าวไป ภูมิใจไหมภูมิใจมากนะครับตอนที่ผมไปเรียนมาใช่ไหมครับผมอยากจะไปตัดให้คนแก่ที่บ้านไปตัดให้ตาไปตัดให้พ่อผมกลับบ้านไปอย่างเงี้ยแกก็จะเข้ามาหาแบบรู้ตัดผมให้หน่อยตัดผมให้ปู่หน่อยตัดผมให้ตาหน่อยอย่างเงี้ยบางทีผมไม่ไปแกก็บอกให้แม่โทรมาตามผมบอกว่าผมยาวแล้ว <laughs> เพื่อที่จะให้ผมกลับไปตัด พ่อกับแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอยู่บ้านกะเป็นกำลังใจให้รุตในเด้อครับเดี๋ยวรุตสิไป โชว์ลูกพ่อเรื่องเวที ครับผม <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ